สวัสดีครับทุกคนวันนี้มาอยู่กับโหมดมืดกัน และตัวละครที่ผมจะมาเล่นวันนี้ก็จะเป็นฆาตกรที่มี skill ในการถ้ำมองก็คือเมเยอร์แล้วก็โกดเฟสนั่นเอง เพราะโหมดนี้เซอร์จะไม่ได้ยินเสียงหัวใจเรานะ เขาต้องใช้สายตาล้วนๆครับ ก็หวังว่าเขาคงไม่ตายดีจนเกินไปเนาะเดี๋ยวไปลุยกันเลยดีกว่าครับ ไป อะไรอะ ใกล้เต็มแล้ว ได้แล้วครับแบบนี้ สวัสดีครับ โอเคแขวนแรกสำหรับน้องฝนครับ งงเลย งงเลย เพื่อนเขาปั่นด้วยกันเนาะเมื่อกี้ อาจจะอยู่แถวนี้ก็ได้ฮะ แล้วก็ช่วยไวด้วยไง ใครครับมอบเลยมามอบเลย เบลลีออนเนาะ ไม่มีที่จุกครับลูก เรียบร้อยฮะแผลเดียวก็พอ สวยครับสองแขวน ไวมากฮะ เมื่อกี้เหมือนได้ยินอะไรก็ไม่รู้ทุกคน ตอนนี้มืดมากเลยนะ ตัว NVIDIA ก็เหมือนจะปรับไม่ได้ด้วยโอ้ดังดังดังมาก แต่ตัวคนไม่อยู่แล้วไง เขาคงไม่ประมาทแล้วครับเมื่อกี้ อันนี้ผมดูดใครอยู่ก็ไม่รู้ฮะ เห็นไหมฮะมันหลอดมันขึ้นอ่ะ อ้าวหายไปแล้ว เอ้ามีเสียงมีเสียงฮะมีเสียง ใครก็ไม่รู้มุมนี้แหละมุมนี้แหละ
Hello.
สวัสดีครับโอ้ยน้องฝนอีกแล้วไปเลยแบบนี้ เอาให้ล่วง น้องฝนนี่ได้เฟส2เนาะ พับไหมลูก โอ้ยกลับมาพับ ไม่ธรรมดาฮะ ตามเลย ตามจริงถ้าซื้อเอาเทียนวางแล้วจูกเนี่ยฆาตกรก็หลงแล้วนะ อันเนี้ยที่ยังตามได้อยู่เพราะว่าเขาถือเทียนพับลูกโอ้ถูกต้องครับ อันนี้ยัดเลยไหม โอ้โหก็กลับมาหลอกเหมือนเดิมอ่ะ ต้องจำไว้ฮะไอคนนี้ชอบหลอก น้องฝนก็เป็นนี่ว่า ไอที่เราตีได้เมื่อกี้เราฟลุก ไม่ธรรมดาฮะน้องฝน อ้าวเจอใครเนี่ย เป็นเซเบิลเนาะ เพิ่งเคยเจอกันด้วย จังเอาไปไหนละ มีเสียงอยู่นะยังอยู่นะ แต่อยู่ไหนอะ เหมือนเดินไปทางนี้ครับ ไปไหนละโอ้โหหลงทุกคน แอบมองแป๊บๆหายไปแล้ว ไม่อยู่ครับหาย เนี่ยฮะถ้าเขาไม่ได้ถือเทียนอยู่นี่คือหลุดก็หลุดง่ายๆเลย ต้องตามติดหลังหน่อย เลี้ยวนิดเลี้ยวหน่อยหลุดเลยครับทุกคน เฮ้ยเอ้า โอ้แล้วมาอยู่ตรงนี้ไง อันนี้เซอร์ไพรส์เลยนะทุกคน โอเค แขวนไป3คนแล้วเครื่องติดกี่เครื่องอันนี้ไม่ได้นับเลยนะ คือเราต้องนับเครื่องเองอะ เอาละติดอีกเครื่องละ สวัสดีครับ โอเค เฟส2ลีออนเนาะ ช่วยกันเป็นที่เรียบร้อยฮะเมื่อกี้ประมาทฮะเครื่องติดแล้วมายังเปิดกล่องอยู่อีก เดี๋ยวเราไปหาเลยคนที่ช่วยเมื่อกี้ มีเสียงครับมีเสียงสวัสดีครับ อันนี้ก็ประมาทฮะฮิวตรงเสา ใครจะไปเดาออกอะเนาะ ว่าไปทางไหนเราก็มาตรงที่เดิมที่เพิ่งลงมา เอ้า ขอบคุณครับ อ้าวลีออนไปซะแล้ว ถอดใจไปแล้วเนาะลีออน ไอ้เครื่องนี้ก็อ้าวอยู่ครับอยู่ วิ่งไปแล้วฮะรู้ตัว คนมีฝีมือผมว่าน้องฝนเนี่ยแหละ ปล่อยไปครับคนมีฝีมือ เดี๋ยวไปดูเครื่องไกลๆก่อนฮะรู้สึกว่าตอนนี้เราเหลือเครื่องเดียวนะ ถ้าติดอีกเครื่องหนึ่งคือเรียบร้อยเลย กระทืบไว้ก่อนฮะ นี่ไง แปลว่ายังไม่มีใครกล้าปั่นเนาะ มิคาร่านี่เรายังไม่เจอเลยนะ ถ้าหาไม่เจอก็เช็คตะขอครับทุกคน เป็นฆาตกรที่ เหนื่อยมากฮะโหมดนี้ เอาเราเดิน slow slow ใครอะ โดดไม่ขึ้นน้องฝนแน่เลยฮะ ชัดเจนฮะ เอาเลยเนาะ เนี่ยโดดไม่ขึ้นละ แข็งครับผม โอ้ยนั่นแน่นั่นแน่ได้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  ได้เลยฮะเอาหน่อยฮะทุกคนพับ ถูกต้องครับ ฉันจะไม่หลงกลเธอแล้ว แปลว่าเขาค่อนข้างมั่นใจในฝีมือฮะถือเชิงเทียนตลอดเนี่ยมันเห็นเนี่ย อันนี้เดี๋ยวยัดดีกว่า นั่นไงเห็นไหมว่าแล้วต้องหลอกทุกคน นั่นแน่นั่นแน่ เดี๋ยวเอาให้ล้มเลยครับทุกคน ให้ลองเชิงกันหน่อย นี่ไงพี่ยัดไง พี่เป็นปวกแล้วไง เขาเห็นแล้วกลัวไม้แล้วก็ยัดต่อไปเลยฮะนี่ไงครับ เดี๋ยวเอาไม้ออกเลยฮะ จะได้ไม่ต้องเชิงกันมาก ไล่กันตรงๆไอเนี่ยถ้าเขาวางเทียนนะผมหาเขาไม่เจอนะ ผมหลงบ่อยแต่เนี่ยเขาถือเทียนไว้เราสังเกตเห็นเทียนง่ายมาก โอ้โหหลอกหน้าต่างซะด้วย โอเคแขวนสองน้องฝนฮะ โอ้เครื่องแทบติดอะ ใครเอ่ย ไปแล้วเนาะ น่าจะไปแล้วฮะ เห็นแล้วแขวนเขาคงไม่อยู่ประมาท มองแรงฮะมองแรง ถ้าเห็นหลอดขึ้นก็แปลว่าทิศนั้นเลย เดี๋ยวไปดูเครื่องไกลๆก่อนฮะเขาไปปั่นไหมเอ่ย ช่วยเป็นที่เรียบร้อยฮะ ไม่ปั่นเนาะก็แปลว่า เครื่องนั้นเครื่องเดียว เนี่ยฮะเราไปไหนไม่ได้ทุกคน มันก็ไปได้แค่ตรงเครื่องอะเราไม่มั่นใจไงว่าเขาจะไปไหน คือแมปมันมืดอะทุกคน อย่างนั้นก็นี่นะฮะเดี๋ยวผมรอเลย เครื่องจะติดก็รอตรงเครื่องติดนี่แหละ
A few moments later.
อุ๊ยมาแล้วทุกคนมาแล้วเมื่อกี้เห็นไหม เห็นเงาหัวผ่านเครื่องเมื่อกี้ไหม ใครก็ไม่รู้ทุกคนเซอร์ไพรส์ครับ มิเคล่าโอ้โหไม่เคยเจอกันเลย สวยเลยครับเมื่อกี้ได้อารมณ์ฆาตกรแบบเต็มร้อยเลย
Oh, yes, Daddy.
เดี๋ยวมาดูเครื่องนี้ก่อนฮะเผื่อเขาจะได้ไปช่วยมิเคล่า เงียบกริบครับทุกคน เนี่ยฮะฆาตกร ไม่รู้จะไปไหนอ่ะมันก็มีเนี่ยมีเงาอยู่3เงา4เงาเนี่ยเงาตะขอเงาเครื่อง เดี๋ยวไปเดินวนรอบๆบอกเฝ้าอีก ถ้าเขาช่วยตรงนี้งั้นเอางี้ฮะเดาฮะเดาไปข้างหลัง เขาต้องแอบไปข้างหลังครับทุกคน อันนี้เดานะ นี่ไงชัดเจนมีเสียงครับ
สวัสดีครับ
ไม่เอาเอาคนไม่เจ็บ ทันไหม ถูกต้องฮะ เกือบไม่ทัน เดี๋ยวไปที่เครื่องก่อนครับ ชัดเจนฮะเป็นน้องฝน เห็นแขนไวๆเมื่อกี้ นี่ฮะยังถือเทียนอยู่ มันต่อให้ใช่ไหมล่ะ ฮะถือเทียนอันนี้ต่อให้เนาะ เนี่ยถ้าเขาวางเทียนผมหาเขาไม่เจอนะ เรียบร้อยฮะไม้สั้น พับลูก พับ พับ อึ๊บ ถูกต้องฮะ อุ๊ย โอ้โห ธรรมดาที่ไหน โอเคไปหวานเป็นที่เรียบร้อยอีกหนึ่งคนฮะ เหลือ2คนน่าจะง่ายแล้ว เครื่องติด ครับทุกคนมีรอยเลือดตามเลือดไป สวัสดีครับ สวย อีกคนเจ็บน่าจะหาไม่ยากครับทุกคน เดี๋ยวผมเดินเลาะริมไปเลย คนเจ็บเขาชอบไปแอบตามริมแมป เลาะริมไปฮะ เลาะยาวๆครับผม จะเจอไหมเนี่ย เอ้ามีเสียง สาริกาลิ้นทองครับทุกคน สมพรปากจริงๆอยู่ริมแมป ขอเก็บแต้มนิดนึง ขอบคุณครับ อุ้ย ตกใจหมดทุกคนไอ้นี่หน้าชี้กำแพงอีกแล้วไอ้พวกโรคจิตเนี่ยผมว่า เกิดมานี่เอาหน้าถูกำแพง แล้วเกิดตรงกลางซะด้วยนะอุ้ยไม่กลางไม่กลาง ริมอยู่ริมอยู่ ตอนแรก NVIDIA ตอนอัปเดต patch มามันปรับได้แล้วนะทุกคนไม่ต้องแก้อะไรเลย แล้วเมื่อคืนอยู่ดีๆก็แบบไม่ได้อ่ะ มันไม่ให้ปรับ ต้องปิด overlay ฮะมีเสียงอุ้ย เมื่อกี้ทำไมส่องไม่เห็นนะ ตกใจเองฮะ เอาไปหนึ่งแผลครับเอาติดติดลูกติด น่าจะได้น้องเมกเนี่ยตัวแรกครับ อุ้ยมีไม้ทันไหม สวยครับ แขวนแรกน้องเมกฮะ รันต่อกันเลยครับทุกคน นี่ฮะเปิด stealth mode stealth แล้ว stealth อีกทุกคน อุ้ยมีเสียงทุกคนมีเสียง อยู่ ใครเอ่ยเดวิดครับทุกคน มองแรงฮะมองแรงใกล้เต็มแล้ว มองแรง ไม่เห็นตัวเรียบร้อยฮะ มองยังไงไม่เห็นตัวเนาะทุกคนโคตรเนียน สวยครับ แขวนนี้ได้อารมณ์ฆาตกรเลยนะทุกคน กระทืบไปครับ เดี๋ยวไปเช็คเครื่องริมก่อนฮะในเมื่อตรงนี้เขาปั่นคนเดียว โอเคตรงกลางยังไม่ปั่น ริมก็ยังฮะ แล้วอีก2คนไปไหนเอ่ยเอาช่วยกันแล้ว ฮิวกันเสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวกลับไปเครื่องเดิมฮะ เครื่องน้องเมกอะเนาะ เดวิดก็ช่วยแล้วครับทุกคน เนี่ย เห็นไหมเนี่ยไม่เห็นเลยเนี่ย อยู่ มุมไหนได้วะ อุ้ยได้มุมนี้ได้ สวยฮะน้องเมก ไปเซอร์ไพรส์กันครับ อ๋อติด
Hello.
ถูกต้องค่ะสาว เดี๋ยวไปแจกแผลครับ เอาไป1แผลเนาะ แล้วก็กลับไปอุ้มน้องเมกครับ แหมได้อารมณ์ฆาตกรจริงๆครับทุกคน เดี๋ยวไปเครื่องเดวิดครับ เนี่ยยากฮะยากถ้าเขาไปแอบฮิวกันแล้วก็เดาไม่ออกนะฮะ แล้วการแอบฮิวเขาคง ไม่ฮิวที่เครื่องหรอกเนาะ skill ไปเรื่อยเปื่อยฮะโอ้โดนใครไม่รู้โดนใครไม่รู้ กด skill ไปฮะทางทิศนี้เนาะไปตามทิศนี้ ริมเนาะต้องเลาะริมเนาะ ไหนอะ หายไปแล้ว หายไปแล้วทุกคน โอ้โหคิดไปเอง เมื่อกี้กด skill โดนคอเด็ดเนาะ เดาผิดทิศฮะ โอ้โหยากแล้วทีนี้หาตายแล้ว เอ้า เอาอยู่ อุ้ย อะไรอะตอนดูดเมื่อกี้ แสงไม่ขึ้นทุกคนมาได้ยินเสียงตอนปั่น ขอบคุณครับ ไปละ เขาไปพร้อมกับแสงเทียน มันมีแสงอยู่ครับ เอาไปหนึ่งแผล ถูกต้องครับ แล้วผมก็ทิ้งครับผม มันเป็นแผนครับทุกคน เดี๋ยวพอเพื่อนเขาเห็นมีคนเจ็บปุ๊บเขาก็จะกล้าปั่นกัน แต่เราจะเลือกเครื่องถูกหรือเปล่าอันนี้อีกเรื่องนึงนะ อุ้ยดังดังดังเสียงดังครับ ผมวิ่งใส่เลยฮะ เป็นน้องเมก เอาไปหนึ่งแผลเนาะ เดี๋ยวถ้ามัวแตะดูดเดี๋ยวเครื่องติดก่อนฮะ เรียบร้อยฮะแบบนี้ โอ้โห วิ่งหน้าตาตื่นเลยฮะหลังเหลืองไม่มอง ไปหวันหนึ่งเป็นที่เรียบร้อยฮะ เมื่อกี้เครื่องก็ไม่ได้กระทืบเนาะเรา โอเคครับ แล้วก็ ตรงกลางมีเสียงฮะผมก็แก๊กก็แก๊ก โอ้เขาเห็นเรา มองครับผมมองแรงมองแรงเฮ้ยอย่ามองเราอย่ามองเราอีกนิดเดียว โอ้โห หลบไม่ทันครับทุกคน อีกนิดเดียวก็อ้าวโอ้วิ่งมาเสิร์ฟเฉย โอเคฮะรับได้แบบนี้ ยังไงเอ่ยม้วนตัวทันไหมไม่ทัน สวยครับ ติดไปเป็นที่เรียบร้อยอีกหนึ่งเครื่องฮะ เดี๋ยวเรากระทืบเครื่องนี้ก่อน เขาเหลือต้องปั่นอีก2เครื่องเนาะ โอ้นี่ก็ดังนี่ก็ดังครับ เอาอยู่ อุ้ยเกือบอุ้ม เกือบสวยแล้วเมื่อกี้ ตามเลยฮะ เนี่ยฮะเขาไม่ได้ถือเทียน โอ้โอ้โอ้มีเสียงเพลง มีเสียงเพลงแต่คนนะ อ้าวคนล่ะ ดูดิ ดูดิมีเสียงเพลงโอ้โอ้มีเสียงคนเดินเอ้ามีคนช่วยแล้ว งั้นไปหาคนช่วยฮะ เอา ประมาทครับผม สบายเลยแบบนี้ โอ้โหดักหน้าไม้เลย เราคงเดินผ่านให้แล้วเนาะ ยังอยู่ยังอยู่ครับผม ได้ใจจะจุกตรงนี้ จุกตรงนี้เพื่อนไม่ได้ลงนะ โอ้โห ก็คิดว่าไม่โดนนะเมื่อกี้ กลับไปยืนหน้าไม้เฉยๆฮะ เอาพับใบพับใบ เปลี่ยนเป้าหมายฮะเดี๋ยวเราไปดูเครื่องก่อนครับทุกคน จำได้ว่าเครื่องจะติด2เครื่องเลย อ้าวไม่ใช่เครื่องนี้ ชัดเจนครับผม คอเด็ดกลับมาปั่น สวัสดีครับ สวยค่ะสาว ไปที่ตะขอฮะอ้าวไปก่อนซะแล้ว ปล่อยมือครับทุกคน นั้นก็เหลือเดวิดเนาะ เขาน่าจะวิ่งมาลายนี้แหละ โอ้โหโอ้โหเรียกครับผม เรียกซะด้วย สวัสดีครับ ยังไงเอ่ยบ้านเล็กเทพไหม ต้องพับแล้วแบบนี้ ถูกต้องครับ อันนี้พับไหม โอ้โห ก็น่าจะรู้ว่าเขารอพับเนาะ มีแสงเทียนตามง่ายครับ เราไม่เชื่อแล้วเดี๋ยวเขาพับใส่อีก นี่ไง เรียบร้อยครับผมม้วนไม่ทัน โอเค mission complete ครับผม map มันมืดมากจริงๆครับทุกคน